สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ ค่ะ FC ทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮามาพ้อกันแต่เช้าเด้อค่ะมื้อนี้นำแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ อีกบ่โดนก็รัฐบาลไทยออกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พ้อกันวันศุกร์ที่31สิ้นเดือนพอดีเนาะค่ะเนาะค่ะกะมื้ออื่นก็เป็นมื้อรัฐบาลไทยออกแล้ว คุณพ่อคุณแม่เฮามีเลขในใจบ่คะค่ะ มีสำนักใดตรงกันบ่ค่ะ แนวทางใดตรงกันบ่ท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายค่ะคันมีตรงใจคุณพ่อคุณแม่เฮาก็จัดกระจวดเลยเด้อค่ะเด้อค่ะ วันนี้นำเลขล็อกของพ่อทุนมาฝากคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชม FC ทั้งหลายเฮาค่ะงวดนี้12โตวเลขล็อกเพิ่นค่ะมี91 93 97 90 94 96 71 73 77 70 74 76ค่ะ ค่ะ อันนี้ล็อกของพ่อทูนค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮาไต่ตองเบิ่งพิจารณาเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อค่ะ มักบ่ชอบบ่ที่วัน Channel มาวางให้คุณพ่อคุณแม่เฮาท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาเปรียบเทียบหลายๆสำนักเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ เอาสำนักต่อไปเลยค่ะสำนักต่อไปค่ะ อันนี้เป็นกูอังคณาค่ะสุดเต็มเพิ่นเลยค่ะ ค่ะเพิ่นให้มาเลยค่ะสุดเต็มเพิ่นค่ะ เพิ่นมี51 57 59 65 81 87 89 99ค่ะกูอังคณาค่ะนี่เพิ่นให้มาแล้วชุดเต็มเพิ่นค่ะชุดรองเพิ่นลงให้ไปแล้วนะคะเนาะไปย้อนเบิ่งคลิปเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ FC ทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายเฮาค่ะไปพิจารณาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะค่ะกะยังเหลือของพ่อพะเยามายังบ่ถึงค่ะเหลือโค้งสุดท้ายเลขวิ่งของพ่อพะเยาค่ะเลขวิ่งของอันแม่วิทย์ค่ะแม่วิทย์แม่เวยค่ะก็เตรียมมาฟังให้คุณพ่อคุณแม่เฮาคือเก่านั่นล่ะค่ะสำนักต่อไปเลยค่ะ นะคะพยากรณ์ค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ ค่ะ จะมี19 29 49ค่ะ17 27 47ค่ะ ค่ะ คือบ่คะตรงใจคุณพ่อคุณแม่เฮาบ่ค่ะหรือจั่งใดคะก็พิจารณาเบิ่งเนาะเนาะของเพิ่นก็มีหกคู่หกหางเนาะนะคะ พยากรณ์เนาะค่ะ ค่ะ ให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายพิจารณาเบิ่งค่ะ ไปไต่ตองเบิ่งไปเปรียบเทียบหลายๆสำนักที่ท่านผู้ชมได้มามันตรงกันบ่แต่ละสำนักแต่ละแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่มีเลขในใจบ่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เน้นให้เด้อค่ะ ค่ะเพิ่นบ่ได้เน้นเด้อค่ะเด้อให้คุณพ่อคุณแม่ไปเน้นเอา มักคู่ใด ชอบคู่ใดก็จัดก็จวดเอาเลยค่ะไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิ้นเดือนพอดีค่ะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อรัฐบาลไทยออกค่ะ สัญจรเนาะค่ะเนาะสัญจรชัยนาทเนาะค่ะเนาะค่ะ สัญจรนี่ก็บ่รู้ว่ามันจะมาตรงใดเนาะค่ะเนาะค่ะ บ่แน่เด้อค่ะ อาจจะเบิ้ลก็ได้เพราะว่ารัฐบาลไทยบ่เบิ้ลเนาะค่ะเนาะ ค่ะงวดนี้อาจจะเบิ้ลก็ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวแนวทางต่อไปจะ นำ เลขเบิ้ลมาให้วางคุณแม่เบิ่งคุณพ่อเบิ่งท่านผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ สำนักต่อไปค่ะ อันนี้มาดามพลอยค่ะเพิ่นให้ วิ่ง9กับ6ค่ะ จะมี96 92 95 62 65 25ค่ะ อันนี้มาดามพลอยค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ มาดามพลอยงวดที่แล้วก็หลุดเนาะของเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังงวดนี้เราก็มาตามต่อค่ะไปพิจารณาไปเป็นแนวทางเบิ่งเปรียบเทียบหลายๆสำนักเบิ่งคุณพ่อคุณแม่ชอบบ่แต่เพิ่นบ่ได้เน้นให้เด้อค่ะค่ะเพิ่นบ่ได้เน้น ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะก็เรามักเราก็เน้นเอาเนาะคันบ่มักเพิ่นจับคู่ให้เราก็ไป จับเองเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นวิ่งมาให้เนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ ค่ะเราก็ไปจับไปจวดเอาเนาะค่ะเนาะค่ะมักบ่ที่เพิ่นจับให้หรือบ่มักก็ไปเราไป พิจารณาเบิ่งไปเปรียบเทียบหลายๆสำนักเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าตรงกันบ่แต่ละแนวทางมาตรงกันบ่เนาะค่ะ ค่ะให้ท่านผู้ชมทั้งหลายพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่เราพิจารณาเบิ่งค่ะ สำนักต่อไปเลยค่ะ อันนี้แอดลินค่ะแอดลินเป็นวิ่งบน7จะมี72 73ค่ะ วิ่งล่าง9มี95 96 97 99ค่ะแอดลินอันนี้ก็นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาเป็นงวดแรกค่ะกลับมาแนวทางกับ มากลับมาว่างเลยค่ะเอามาเปรียบเทียบหลายๆสำนักเนาะค่ะเนาะ ว่าแต่ละสำนักตรงกันบ่ค่ะเนาะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮามักสำนักใดชอบสำนักใดก็จัดก็จวดเลยค่ะ ค่ะ เอาแต่คุณพ่อคุณแม่เฮาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พิจารณาเบิ่งว่า ชอบบ่มักบ่ที่เพิ่นจับมาให้เนาะค่ะเนาะ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาพิจารณากันเบิ่ง ขอโทษขออภัยค่ะ ไปเปรียบเทียบหลายๆสำนักเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาขอจบคลิปไว้เด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปต่อไปก็จะนำเลขเบิ้ลมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮากับเลขวิ่งค่ะ เลขวิ่งมาฝากท่านผู้ชม FC ทั้งหลายค่ะ ท่านผู้ชม FC ทั้งหลายมีโชคมีดวงไปนำกันเด้อที่เข้ามาชมช่องวรรณ CHANNEL ค่ะ ค่ะ ให้ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ มีโชคมีดวงไปนำกันค่ะ ให้ท่านผู้ชม เดินทางไปไหนปลอดภัยกันทุกคนเด้อค่ะเด้อค่ะ ชอบบ่ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะให้คุณพ่อคุณแม่เฮา ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอจบลงแค่นี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ